อาการส่วนใหญ่จะปวดกระดูก ปวดสันหลังปวดเอวปวดสะโพกนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีการล้ม อุบัติเหตุล้ม ขณะที่ล้มเป็นท่าปกติ คนปกติไม่น่าจะเป็นปัญหา แต่พวกกระดูกพรุนจะมีกระดูกร้าวกระดูกหักได้ง่ายหรือบางคนบอกว่าตัวเตี้ยลง อายุมากแล้วตัวเตี้ยลงก็เพราะว่ากระดูกสันหลังมันยุบตัวลงนะครับอันล้วนแต่เป็นอาการของพวกกระดูกพรุน
กระดูกของคนเราจะประกอบด้วยแร่ธาตุสำคัญคือแคลเซียม ซึ่งจะเชื่อมประสานกันเป็นใยแมงมุมทำให้กระดูกมีความแข็งแรง ซึ่งจะมีการสลายตัวและสร้างใหม่อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ โดยในวัยเด็กและวัยรุ่น ร่างกายจะสร้างกระดูกใหม่ได้มากกว่าการสลาย จนเมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุ กระดูกจะสลายตัวเร็วกว่าการสร้างใหม่ จึงทำให้ผู้สูงอายุมีมวลกระดูกน้อยลง กระดูกบางลง เปราะและแตกหักได้ง่ายหรือที่เราเรียกว่าภาวะกระดูกบางหรือกระดูกพรุนนั่นเองค่ะ นอกจากอายุที่เพิ่มขึ้นจะเป็นปัจจัยต่อการสลายตัวของกระดูกแล้ว การดำเนินชีวิตประจำวันก็อาจส่งผลให้มวลกระดูกสลายตัวได้เร็วกว่าปกติได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง รับประทานอาหารพวกเนื้อสัตว์ หรืออาหารที่มีโปรตีนจากสัตว์มากเกินไป ควรเปลี่ยนมาทานอาหารที่มีแคลเซียม อย่างเช่น ปลาตัวเล็กตัวน้อยที่ทานได้พร้อมกระดูก กุ้งที่ทานได้พร้อมเปลือกเช่น กุ้งแห้ง ผักใบเขียว เช่น คะน้า บรอกโคลี งาดำ ถั่วต่างๆ เต้าหู้ และอาหารที่ทำจากถั่วเหลือง การดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้กระดูกบางเร็ว เปลี่ยนมาดื่มนมหรือนมถั่วเหลืองเพื่อเพิ่มแคลเซียมให้กระดูกดีกว่านะคะ บุหรี่ก็เป็นจอมวายร้ายในการทำลายแคลเซียมในกระดูกได้เท่าๆกับเป็นสาเหตุของโรคร้ายอื่นๆนะคะ ยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงเมื่อย่างเข้าสู่วัยทองหรือวัยหมดประจำเดือน ซึ่งจะทำให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลงอย่างรวดเร็ว ก็จะทำให้ผู้หญิงมีความเสี่ยงต่อกระดูกบางและพรุนได้มากกว่าผู้ชายด้วยล่ะค่ะ และในคนที่กระดูกพรุนมากๆ เนื้อของกระดูกจะนุ่มเหมือนเต้าหู้เลยทีเดียว ซึ่งก็จะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตและการใช้ชีวิตประจำวัน เพราะกระดูกจะหักง่ายเป็นพิเศษ เพียงแค่เดินชนกับคนอื่น ก็อาจทำให้กระดูกหักได้แล้วล่ะค่ะ รู้อย่างนี้แล้ว เราก็ควรจะหันมาดูแลและเพิ่มความหนาแน่นให้มวลกระดูกซะตั้งแต่ตอนที่เรายังทำได้กันดีกว่านะคะ ซึ่งก็คือการทำให้ร่างกายได้ดูดซึมแคลเซียมสะสมไว้เป็นต้นทุนของกระดูก ถ้าเราได้รับแคลเซียมปริมาณมากๆ ในช่วงที่กระดูกกำลังเจริญเติบโต ก็จะช่วยเพิ่มปริมาณเนื้อกระดูกให้อยู่ในระดับสูงสุดได้
เรื่องอาหารการกินสำคัญที่สุดเลย เพราะว่าอาหารบางอย่างที่เรากินกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันจะมันจัดหวานจัด เค็มจัด ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นศัตรูของการที่จะมีแคลเซียมอยู่ในกระดูกได้นานต่อเนื่องกัน ควรหันไปกินพวกอาหารที่มีพวกแคลเซียมสูงๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปหวังพึ่งพวกแคลเซียมเม็ด การที่เราจะดูแลเรื่องกระดูกพรุนน่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม คนที่อายุน้อยๆยิ่งต้องมีความสนใจเรื่องนี้มากขึ้น โดยหาความรู้นะครับว่าเราจะปฏิบัติตัวอย่างไรจะกินอาหารอย่างไรให้เหมาะสม ถ้าท่านสนใจเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกพรุนโรคของคนที่มีอายุมากรวมทั้งโรคใดๆก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรม การกินการอยู่การนอน เราก็มีกิจกรรมหลายอย่างที่จะช่วยเสริมความรู้ให้ท่านด้วยนะครับ